สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับก็ส่งว่านอีกสัก รอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็หลายชนิดเหมือนกันที่ส่ง ก็มีว่านขันหมากเศรษฐี ว่าน แก้วหน้าม้านะครับ ว่านกวักสิบแสน อีกชนิดหนึ่งก็ถุงเงินถุงทอง ว่าน ต่างๆนะครับพวกบอลสีแล้วก็ นี่ก็เป็นดาบนารายณ์ว่านหอมแดง ว่านสาวหลง ว่านนกคุ้มนะครับที่ส่งไปให้เพื่อนวันนี้ก็รอรับได้นะครับ ไม่ว่าจะ อีกต้นนึงก็เป็นแรงคอแดงแรงคอดำนะครับว่านแรงคอดำว่านกวักสิบแสนว่านกวักหมาบัว เศรษฐีนางกวัก ว่านกวักนางพญามหาลาภนะครับที่เราส่งให้เพื่อนไปวันนี้ ก็รอรับได้เลยนะครับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด วันนี้ก็ ทำคลิปให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งว่านานๆเราจะทำคลิปแต่ว่านก็เราก็ส่งให้เพื่อนอยู่ประจำนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่งเหมือนเดิมนะครับส่งให้เพื่อนทั่วประเทศว่านทุกชนิด ว่านร้อยแปดว่าน ต่างๆว่านยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพราะว่า เรามีคลิปอะไรก็จะได้รับชมกันส่วนคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ